สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเห็นการล่มอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้รออะไรนะครับเพื่อนๆรอทานข้าวมันไก่พี่สดใสนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับก็จะตั้งอยู่กับบิ๊กซีติวานนท์เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาแถวนี้นะครับก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยวันฝนตกนะครับผมถึงได้มีโอกาสได้มาทานนะครับผ่านทุกทีจะทานหลายทีแล้วแต่แถวยาวมากๆเป็นกิโลกิโลวันหนึ่งนะครับ20-30 คิวตลอดเวลานะครับเพื่อนๆตั้งแต่เปิด 5 โมงเย็นเนี่ย ไปจนถึง 4 ทุ่มคนเยอะอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ที่ความอร่อยของร้านพี่สดใสเนี่ยคือที่เคยทานนะครับคือไก่แกเนี่ยต้มสดๆใหม่ๆร้อนๆและข้าวร้อนๆน้ำซุปก็สดร้อนๆชุ่มคอชื่นใจและอร่อยทุกอย่างนะครับดีทุกอย่างนะครับเพื่อนๆดูครับ เนี่ยวันนี้ฝนตกนะครับผมถึงได้มีโอกาสทานนะครับเพื่อนๆฝนตกนะครับคนก็จะรอน้อยหน่อย นี่ขนาดน้อยนะครับก็ประมาณ10กว่าคิวนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นบรรยากาศโอ้โหไก่ต้มเนี่ยแขวนในตู้เนี่ยเกือบ10ตัวนะครับเพื่อนๆ สดต้มสดๆใหม่ๆนะครับร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆดูควันจากไก่ต้มนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดเลยครับผมรู้แล้วเนี่ยแหละครับที่ทำไมคนเขา ยอมรอกันนะครับนี่ก็ตากฝนยืนรอกันนะครับเพื่อนๆ จะทานหลายรอบนะครับผ่านทุกทีเนี่ยจะทานหลายรอบนะครับแต่ว่าคนแน่นมากๆวันนี้ได้โอกาสนะครับฝนตก คนรอน้อยหน่อยนะครับไม่ถึง10คิวนะครับก็เลยเล่นซะเลยนะครับเพื่อนๆยืนมาสักพักหนึ่งคนก็มาเรื่อยๆนะครับเพราะฝนมันเริ่มซานะครับก็มีเกือบ20คิวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับไก่ต้มแขวนสดๆใหม่ๆในตู้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ไก่ต้มเขาเป็นไก่ ตอนนะครับขนาดกำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆ ต้มสดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่น้ำซุปก็ร้อนๆน้ำซุปนี่ก็อร่อยนะครับเพื่อนๆก็จะมีกระดูกไก่เนี่ยครับทีเด็ดเลยครับ ไก่แกสับแบบไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ บรรยากาศชิลๆเป็นสตรีทฟู้ดนะครับร้านข้าวมันไก่ริมถนนนะครับเพื่อนๆแต่รสชาตินี่แบบภัตตาคารอย่างอายนะครับ ราคาร้านนี้คือเด็ดมากนะครับเริ่มต้นอยู่ที่30 บาทนะครับพิเศษไซส์ใหญ่40 บาทสับไก่ให้แบบ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะครับว่าทำไมร้านนี้คนถึงได้ติดอกติดใจนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยปรุงเองได้เลยนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยชอบพริกมากหรือว่าจะชอบขิงนะครับซีอิ๊วดำนะครับแล้วน้ำจิ้มเนี่ยตักเป็นถ้วยๆนะครับได้เลยนะครับ และน้ำจิ้มเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเคยทานก็จะรู้ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับของคนเมืองนนท์เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเขาสับไก่มาชิ้นใหญ่ๆเน้นๆนะครับเพื่อนๆ ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวเกือบ20 คิวอีกแล้ว ขนาดฝนตกนะครับเพื่อนๆร้านนี้เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับของวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับขายจน 4 ทุ่มนะครับ แต่ร้านนี้เนี่ยขายไม่ถึง 4 ทุ่มสักครั้งนะครับเพื่อนๆเพราะของหมดไวมากร้านนี้นะครับช้าหมดอดแดกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจัมโบ้นะครับ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ยัง40 บาทนะครับเพื่อนๆขนาดจัมโบ้นะครับสำหรับร้านนี้40 บาทเท่านั้น ดูครับข้าวมา2ถ้วยนะครับเพื่อนๆน้ำซุป1ถ้วยนะครับน้ำซุปเนี่ยอย่างเด็ดเลยนะครับแล้วน้ำจิ้มเนี่ยวันนี้ ผมเบาเรื่องพริกหน่อยนะครับพอดีมีปัญหาเรื่องกระเพาะครับเพื่อนๆทานเผ็ดมามากทานเผ็ดมาดุเดือดไปหน่อย งดพริกวันหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆและไก่ตอนดูครับ ไก่ตอนคือฉ่ำมาก ฉ่ำกว่านี้นี่ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆฉ่ำมากคือเขาเพิ่งจะยกลงมาจาก หม้อต้มแล้วมาแขวนในตู้เลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาต้มทีละ10ตัวหรือ20ตัวเนี่ยแหละครับแล้วก็จะยกมาแขวนแป๊บเดียวเพื่อนๆหมดขายไวมากแล้วแกก็จะเข้า พี่ผู้ชายเนี่ยที่ไม่อยู่ตอนนี้คือเขาเข้าไปต้มไก่นะครับ เนี่ยครับไก่ต้มสดๆใหม่ๆร้อนๆแบบนี้โอ้โหมันโคตรอร่อยครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยน้ำจิ้มเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ น้ำจิ้มเขาเป็นแบบ หอม หวานมันเค็มเนี่ยครบรสละมุนกลมกล่อมมากๆครับเพื่อนๆ ต้องมาลองมาทานเองนะครับถึงจะรู้ครับร้านนี้ พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับแล้วดูข้าวมันนะครับเพื่อนๆร่วนซุยนะครับแล้วก็ มันวาวแบบนี้นะครับมันกำลังสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆและรสชาติเนี่ยอย่างเด็ดอร่อยทุกเมนูเนี่ยคือเข้าแบบ ทุกเวนเข้าวินทุกเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไก่ต้มนะครับคือ เขาต้มขนาดเนื้อหน้าอกเนี่ยยังแบบฉ่ำๆแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหนังเนี่ยคือกลับอร่อยมากๆเนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่คนรอกันเป็นแบบ 10-20 คิวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเนื้อไก่นะครับมันมีความหอมด้วยนะครับเพื่อนๆเขาต้มไก่ได้ดีมากๆครับ สำหรับร้านนี้เนี่ยเป็นข้าวมันไก่หนึ่งในใจอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆแต่ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดเย็นเพื่อนๆ สามารถมาทานได้เลยนะครับสำหรับสายเย็นนะครับเพื่อนๆก็ 5 โมงเย็นนะครับถึง 4 ทุ่มนะครับขายก็ แค่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเองนะครับเนี่ยดูครับคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่ขนาดฝนตกเพิ่มลงมา หนักขึ้นนะเพื่อนๆก็ยังมีคนรอนะครับ ผมเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมคนถึงมายืนรอกันนะครับเพราะ ด้วยความอร่อยของแกเนี่ยแหละครับทั้งข้าวทั้งไก่ทั้งน้ำจิ้มและน้ำซุปโอ้โหอร่อยทุกรายการครับเพื่อนๆแล้วดูไก่นะครับ สับมาแบบสะใจมากๆชิ้นหนาๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มโคตรดีครับบอกเลยครับเพื่อนๆน้ำจิ้มดีมากๆและรสชาติเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครดีมากๆต้องลองมาทานดูนะครับน้ำจิ้มเขามีความอร่อยมากๆน้ำจิ้มเขาจะออกแนวเหมือนกับ สิงคโปร์นะครับคือมันเป็นแบบน้ำจิ้มแบบใสๆมันมีความหอมนะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มเขาเนี่ยแล้วก็มีความละมุนกลมกล่อมหวานมันเค็มครบรสเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วก็นี่ครับน้ำจิ้มเขาจะดูใสๆนะครับแต่อร่อยมากเพื่อนๆต้องลองมาสัมผัสดูครับ ทีเด็ดเลยนะครับแล้วดูกินกับข้าวมันหอมๆนะครับแล้วก็ไก่ต้มฉ่ำๆแบบนี้เนี่ยแหละครับข้าวมันไก่ของแท้ ข้าวมันไก่ในตำนานนะครับพี่สดใสผมจำได้นะว่าเปิดมาประมาณน่าจะเกือบ20 ปีนะฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซี วันนี้ก็เป็นถนนนครอินทร์นะครับเพื่อนๆร้านจะอยู่ถนนนครอินทร์นะครับฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยนะครับหาง่าย เพื่อนๆขับมาก่อนถึงแยกบิ๊กซีนะครับถ้าเห็นคนต่อคิวยาวๆเนี่ยแหละครับร้าน ข้าวมันไก่พี่สดใสนะครับใสปิ๊งอร่อยมากนะครับเพื่อนๆ ครบ เครื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวไก่ต้มข้าวมัน น้ำจิ้มและน้ำซุปอร่อยหมดทุกอย่างนะครับไม่ได้โม้และราคาแค่ จัมโบ้นะครับไซส์ใหญ่จัมโบ้40 บาท ทั้งอร่อยเด็ดจุใจให้เยอะแบบนี้นะครับเพื่อนๆคือจริงๆคิวที่ยาวนะครับเพื่อนๆเขาทำเร็วมากๆอยู่แล้วนะครับ รับประกันเลยนะครับว่าอร่อยเด็ดคุ้มค่าคุ้มราคากับการรอมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็น้ำจิ้มนี่คือแบบสุดจริงๆครับเพื่อนๆทานกับข้าวมันหอมๆไก่ฉ่ำๆ อร่อยจริงๆครับ ต้องลองมาสัมผัสดูครับเพื่อนๆแล้วจะรู้ว่าเนี่ยแหละครับข้าวมันไก่ทั้งถูกทั้งอร่อย ของดียังมี อยู่ให้เห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับขนาดฝนตกหนักแบบนี้คนก็ยังกางร่มรอครับเพื่อนๆคิดดูกันแล้วกันนะครับ และไม่ใช่แค่คนสองคนนะเป็น10คนครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับหมดไป1จานเดี๋ยวมาตบด้วยน้ำซุปเนี่ยดูนะตัวน้ำซุปนะครับ ไอ้ไก่แบบนี้นะครับเพื่อนๆไก่ก้นหม้อน้ำซุปเนี่ยโคตรเด็ด น้ำซุปเขารสดีมากๆนะครับเพื่อนๆ ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจจริงๆเลยนะครับ ลองมาสัมผัสกันได้นะครับจัมโบ้40 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆสมัยนี้หาราคานี้ได้ที่ไหนและเป็นไซส์จัมโบ้ด้วย ข้าว2ถ้วยแล้วโปะไก่มาเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับร้านข้าวมันไก่พี่สดใสนะครับอยู่เส้นถนนนครอินทร์นะครับฝั่งตรงข้ามกับ บิ๊กซีติวานนท์เลยนะครับเพื่อนๆหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกจนถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ดูครับฝนตกมาอีกแรงขนาดนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ยัง มายืนรอกันนะครับนี่ก็มี10กว่าคิวนะครับเพื่อนๆของอร่อยแบบนี้ก็คิดดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สั่งมากลับบ้านนะครับเพื่อนๆจัมโบ้40 บาท ดูครับเพื่อนๆ เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ ลูกค้าร้านพี่สดใสยอมทนรอนะครับดูหนังเน้นๆเด้งๆเนื้อฉ่ำๆข้าวมันหอมๆและน้ำจิ้มรสเด็ดละมุนลิ้น ครบเครื่องมากๆครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆในราคาแบบ มิตรภาพราคาแบบเพื่อนกันเลยนะครับเพื่อนๆอย่างถูกอร่อยเด็ดสะใจให้เยอะเข้าสโลแกนผมเลยนะครับร้านนี้เด็ดหนึ่งในใจเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชม ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ปักตะไคร้ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย